สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ก็มาอัปเดตแล้วก็พูดถึง iPad Air ห้า ในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับว่ายังน่าซื้ออยู่ไหมแล้วก็ราคาเท่าไหร่ ราคามือสองนะตอนนี้คือซึ่งราคาค่อนข้างถูกลงมาเยอะนะครับซึ่งกลางๆปีตอนนั้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ตอนนี้มาอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับถ้าถูกสุดหน่อยก็ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทนะครับอาจจะสภาพมีรอยหน่อยประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าสภาพดีมีพวกอุปกรณ์ชุดชาร์จครบนะครับก็อาจจะอยู่ที่ราวๆประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย จนถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าบาทแล้วก็มันจะมีรุ่น Wi-Fi แล้วก็รุ่น cellular นะครับรุ่น cellular ก็จะราคาสูงหน่อยเกือบ หนึ่งหมื่นห้าพัน หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับแล้วก็ความจุเริ่มต้นก็ประมาณหกสิบสี่กิกส่วนราคามือหนึ่งตอนนี้ราคาอยู่ที่ราวๆประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ซึ่งบางร้านถ้าเป็นในพวกร้าน เอ็ม บี เค เนี่ยก็อาจจะราคาถูกหน่อยบางร้านก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย ก็มีนะครับเริ่มต้นหกสิบสี่กิก แต่ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเครื่องที่มีประกันหรือเปล่าแล้วก็มันจะมีเครื่องที่มีประกันหรือ Activate แล้วกับเครื่องที่ยังไม่ได้ Activate เครื่องที่ Activate แล้วราคาก็จะถูกกว่าหน่อย แล้วก็ตอนนี้มีรุ่นใหม่ก็คือ iPad Air หก นะครับถามว่า Air ห้า กับ Air หก เนี่ย ซื้อรุ่นไหนดีนะครับซื้อ Air หก ดีไหม คือถ้ามีงบแล้วก็ชอบรุ่นใหม่ก็แนะนำเป็นรุ่นใหม่อยู่แล้วนะครับ iPad Air หก ซึ่งถามว่าดีกว่าตรงไหนนะครับถ้าเป็นสเปคก็จะเป็นชิป เอ็ม สอง ส่วน Air ห้า ก็จะเป็นชิป เอ็ม หนึ่ง นะครับแล้วก็ต่างกันอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของหน้าจอ มันจะมีให้เราเลือกเป็นหน้าจอขนาด สิบเอ็ด นิ้วกับขนาด สิบสาม นิ้วนะครับในส่วนของ iPad Air หก ซึ่ง iPad Air ห้า เนี่ยจะเป็นหน้าจอ สิบจุดเก้า นิ้วนะครับ แล้วก็สเปคอย่างอื่นแทบจะไม่ได้แตกต่างมากแล้วก็จะมีความจุถ้าเป็น Air หก อ่ะจะเริ่มต้น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกขึ้นไป ส่วน Air ห้า สิบสี่ กิกโหเดี๋ยวผมให้ดูเครื่องผมนะ หกสิบสี่ กิกใช้เกือบสองปีแทบจะไม่พอใช้งานหรือไม่พอใช้งานเลยแล้วกัน ในส่วนของความจุนี่โหเดี๋ยวผมให้ดูเลยถ่ายรูปเกือบ สองพัน กว่ารูปนะครับผม สองพันห้าร้อย แล้วก็เหลือความจุ หกสิบสี่ กิกอ่ะเหลืออยู่ประมาณ สาม กิกอันนี้คือผมสำรองข้อมูลนะ มีพื้นที่ iCloud ประมาณ ห้า กิกเองไม่ได้ซื้อพื้นที่ซึ่ง หกสิบสี่ กิกอ่ะบอกเลยว่าไม่พอใช้งานนะครับนี่ขนาด iPad ใครที่แบบเน้นทำงานตัดต่อคลิปนู่นนี่นั่นอ่ะไม่พอแน่นอนแนะนำให้เป็น สองร้อยห้าสิบหก กิกหรือว่า อาจจะซื้อแฟลชไดรฟ์ฮาร์ดดิสก์ เอส เอส ดี นะครับเอาไว้มาเก็บข้อมูลก็ได้นะครับหรือเก็บข้อมูลไว้บนคอมครับอย่างเครื่องตัวนี้ก็ใช้มาประมาณเกือบเกือบสองปีนะครับแล้วก็ใช้งานวันละ สามสี่ ชั่วโมงนะครับตั้งแต่ ห้าโมงจนถึง สองทุ่มอ่ะ ซึ่ง iPad Air ห้า นะครับหรือว่า iPad นะครับก็จะมีลูกเล่นข้อดีอย่างหนึ่งก็ ในส่วนของการแยกหน้าจอนะครับแยกเป็นสองหน้าจอได้นะครับ เวลาเราอยากจะไถฟีดโซเชียลต่างๆนะครับ ก็สามารถแยกหน้าจอ สอง หน้าจอได้ ซึ่งแบตเตอรี่โห เจ็ดพัน กว่ามิลลิแอมป์นะครับ ผมใช้งานตั้งแต่ ห้าโมง จนถึง สองทุ่มกว่าๆนะครับ แบตหมดประมาณนี้นะครับ ทุกวันนี้ก็ใช้ประมาณนี้เลยนะครับ นี่พวก YouTube Facebook ต่างๆนะครับ ที่ผมเล่นแต่ละวันประมาณ สาม ชั่วโมงนะครับผมวันหนึ่งแบต เจ็ดพัน กว่ามิลลิแอมป์อ่ะ สุขภาพแบตของเครื่องผมน่าจะอยู่ประมาณ แปดสิบ ประมาณ แปดสิบ ต้นๆเนี่ยนะครับ ครั้งก่อนอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ กว่านะครับผม เท่าที่ผมไปเช็คดูนะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะไม่มีให้เราเช็คเหมือน iPhone ครับ แล้วก็รองรับอัปเดต iOS สิบแปด สิบเก้า ก็น่าจะรองรับอัปเดต ก็คือน่าจะประมาณ สองถึงสาม ปีได้รับอัปเดตในส่วนของ iOS สิบเก้า ยี่สิบ นู่นเลย ซี พี ยู ก็จะเป็นชิป Apple เอ็ม หนึ่ง นะครับ ชิปยังถือว่าแรงอยู่นะครับ เล่นเกม สตรีมเกม แคสเกม หรือตัดต่อได้ แต่ถ้าเป็นตัดต่อก็ต้องไปดูในส่วนของแอปพลิเคชันตัดต่อด้วยนะครับ บางแอปก็อาจจะช้าหน่วง ถ้าเป็นเครื่องที่ใช้งานมาราวๆหนึ่งปีนะ แต่ถ้าเป็นในเรื่องของการเล่นเกมก็ชิป เอ็ม หนึ่ง ส่วนมากก็จะมีปัญหาเวลาเครื่องร้อนมากกว่านะครับ เครื่องร้อนอาจจะแสง drop นะครับ แล้วก็ มี lag ๆหน่อยๆนะครับ ถ้าปรับสุดก็อาจจะไม่ไหวนะ บางเกมที่สเปคสูงนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกเกมทั่วไป อาร์ วี พับ จี เล่นได้แบบลื่นๆนะครับ ส่วนตัวผมนะ ถ้ามีงบนะ แนะนำจัดรุ่น iPad Pro ไปเลยดีกว่านะครับ เน้นตัดต่อเล่นเกม สตรีมเกมนะครับ แต่ถ้าเน้นแบบงบน้อยขึ้นมาหน่อยนะครับ แล้วก็ตัดต่อได้เล่นเกมได้ iPad Air ห้า นะครับ ก็ยังไหวอยู่นะในปี สองพันยี่สิบห้า ยังแบบลื่นๆอยู่แล้วนะ